สวัสดีครับเพื่อนๆ 6 พฤษภาคม 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 10:35 นาทีวันนี้จะมารีวิวหนังสือที่ชื่อว่า Persuasion แปลว่าการเย็บ Persuasion โน้ม โน้มแล้วก็น้าว โน้มน้าวใจมนุษย์ เล่มนี้ ของคุณโรเบิร์ต ชิอันดินี เพื่อนๆไปหาซื้อได้นะ หาซื้อได้ อันนี้พี่ไตรที่ทำคำวิเศษ ให้ผมยืมอ่าน พี่ไตรที่ทำคำวิเศษให้ผมยืมหนังสือเล่มนี้มาให้ยืม แต่ทำไมพี่ไตรไม่ให้ผมยืมนาฬิกา หรือพี่ไตรมีความเชื่อว่าถ้าถูก ยืมนาฬิกาพี่ไตรอาจจะต้องตาย แล้วไม่ต้องไปคืน นาฬิกา อย่าพอจะเพดนให้ผมยืมอ่าน เขียนไว้ว่าการจูงใจที่ประสบความสำเร็จ ต้องเริ่ม ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ฮะ แปลว่าอะไรอ่ะอีกที นี่เลยนะอ่านตามนี้เลย อ่ะผมอ่านให้ดู การจูงใจที่ประสบความสำเร็จ ต้องเริ่มตั้งแต่ ยังไม่เริ่ม มันแปลว่าอะไรอ่ะเนี่ย มันแปลว่าอะไรอ่ะเนี่ย ลึกซึ้งมากลึกซึ้งกลยุทธ์ ก่อนโน้มน้าวใจ หนังสือมันหนานะ ผมก็เป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือ และมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ก็ไม่ชอบอ่านหนังสือ แต่ที่อ่านกันก็เพราะต้องการที่จะพัฒนาตน ผมชอบวรรคหนึ่งในหน้า52หน้า52หน้า52มีตัวหนังสือสีเข้ม ที่เขียนไว้ว่า สิ่งที่สะดุดตา อย่าโพ่ง เนี่ยสิ่งที่สะดุดตา ย่อมมีความสำคัญคุณดูสิมีอะไรสะดุดตาคุณมั่ง มีอะไรสะดุดตาคุณมั่ง สิ่งที่สะดุดตาย่อมมีความสำคัญถ้าเป็นเพศหญิงต้องมีนม ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องมีนมแต่ถ้าไม่มีนม ก็ต้องมีส่วนเว้าส่วนโค้ง ส่วนเว้าส่วนโค้งหญิงน่าจะเป็นอะไร นมมันโค้งไม่มีนมเพราะจอแบน ไม่มีนมเพราะจอแบนก็โค้งน่าจะเป็นก้น ก้นโค้ง อะไรอ่ะ โค้ง มันกลมอ่ะมันกลมมันจะดูสวยงาม สวยงามแล้วมันสะดุดตามันจึงอะไรมันจึงเกิดความสำคัญ ตามันจะพุ่งไปดูอะไรโค้งๆอ่ะพุ่งไปดูอะไรโค้งๆอ่ะโค้งๆกลมๆ คุณสังเกตไหมมนุษย์เพศชาย เจอนมตามองนมก่อนเพราะว่า ไอถ้าคุณเอาวางระนาบมาใช่ไหม ไม่ได้พุงนำนมนะนมต้องนำนมอยู่ล้ำหน้ากว่าจมูกด้วยซ้ำ งั้นนมต้องใหญ่ แต่ผมก็ได้บอกว่านมเล็กมันจะไม่สะดุดตานะ แต่ว่าตามธรรมชาติแล้วเนี่ยเมื่อเส้นผ่าน check off size ล้ำหน้าเนี่ยโอ้พุ่มโอ้พุ่ม นมมาก่อน ตาถูก ตามองเห็นนมก่อน มันก็เลย ย่อมมีความสำคัญ หรือเปล่าไม่รู้แต่แน่ๆคือสะดุดได้ 100% สะดุดตาก่อน เพราะฉะนั้นการปรากฏตัวของทุกๆคนบนโซเชียลมีเดีย บนอะไร บนหน้ากล้อง บนออนไลน์จะต้อง ยโพ ยโพ สะดุดตา ของผมสะดุดตาเพราะผมไม่มีนมนะผมเป็นเพศชายผมไม่มีนม แต่ผมมี six pack six pack ความหมายคืออะไร six pack คือความหมายของคนที่ ไม่เสพติดรสชาติอาหาร รู้ว่าพลังงานที่ใส่ปากเข้าไป ไม่จำเป็นต้องมากมาย เพียงแค่ดำรงชีพเพียงแค่ดำรงชีพเน้นรอเรือหน่อย อย่าเยอะ จริงอยู่มนุษย์มันเสพติดรสชาติมันอร่อยไงไอความอร่อยทำให้คุณเป็นโรคเบาหวานความดันหัวใจ มะเร็ง ในยามที่คุณอายุ60อัพเงินที่คุณหามาได้ทั้งหมดจะต้องถูกแพทย์ โรงพยาบาล ยะโพมเรียกแบบไม่มีต่อราคาเลยห้ามต่อราคา คนรักของผมโดนไปแล้ว หลายล้าน หลายล้านเอาว่าจนหมดตัวเลยนะแล้วก็เสียชีวิตไปเพราะหมอเรียกราคา หมอเรียกราคาปิยะทารุณ ปิยะ ยะโพทารุณ อย่าล้อเล่นมะเร็งอย่าล้อเล่นเพราะว่าเธอก็สายกินนะสายกินติด เสพติดรสชาติ อ่ะ กลับมาหน้า 52 อีกหนึ่งครั้ง กับการรีวิวหนังสือที่ชื่อว่า Persuasion แสดงโน้มน้าวใจมนุษย์ โน้มเยอะพูเดนพูโน้มแล้วน้าวใจพูโน้มแล้วตีเข่าโน้มอ่ะคุณเห็นท่าตีเข่าไหมตีเข่าเนี่ยมันต้องโน้ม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 แล้วก็ ตีโน้มแล้วตีเลยต้องโน้มก่อน โน้ม โน้มน้าวใจมนุษย์ สิ่งที่สะดุดตาผมนี่ สิ่งที่สะดุดตา สะดุดตาไหม สะดุดตาไหมให้ดูทั้งตัว ไอ้พวกนี้มันไม่ใช่ว่ามันอยู่ๆมันได้มานะ ไม่ใช่อยู่มันได้มานะ มันต้อง ซ้อมฝึกฝน ฝึกฝน ถึงจะได้มา ถึงจะได้มา สิ่งที่สะดุดตาย่อมมีความโผเด่นสำคัญ คลิปนี้ก็ สั้นๆ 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 สิ่งที่สะดุดตาย่อมมีความสำคัญ Yeah a positive นินจา Capmoo Super the power เดน Yeah อือฮึ โพย